ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถไปท่องเที่ยวต่างประเทศกันได้แล้ว วันนี้รู้ก่อนเที่ยวจะพามาดู ห้า สถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศในงบ หนึ่งหมื่น บาท จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลยนะครับ หนึ่ง ประเทศลาวเป็นประเทศที่ไม่ไกลจากไทย แถมค่าครองชีพไม่สูง สภาพอากาศดี ธรรมชาติที่สวยงาม เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ครบครันมากที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบสายไหน ประเทศลาวก็คือคำตอบนะครับ มีทั้งสถานที่สำคัญมากมายทางศาสนา วัดสวยๆ สถาปัตยกรรมที่มีมนต์ขลังงดงาม ธรรมชาติที่ตะลึงตา และสภาพอากาศสดชื่น และค่าเดินทางจากประเทศไทยไปก็สะดวกสบาย ราคาไม่แพงนะครับ ซึ่งถ้ารถทัวร์อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่พักจะมีหลายสไตล์แล้วแต่คนนะครับ เริ่มต้นราคา ห้าร้อย บาทต่อคืน มีงบหมื่นหนึ่งคุณก็สามารถท่องเที่ยวในประเทศลาวได้เป็นสัปดาห์เลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะมาก สอง ประเทศสิงคโปร์ ถึงแม้ว่าเป็นประเทศเกาะเล็กๆ เป็นประเทศที่ปลอดภัย เดินทางสะดวก ตอบโจทย์ทุกๆไลฟ์สไตล์นะครับ ยิ่งเป็นสายช็อปบอกได้คำเดียวว่ามีของกลับบ้านแน่นอน ส่วนของกินก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะที่นี่มีของอร่อยราคาดีๆ ที่สิงคโปร์ก็มีเยอะมากมาย แนะนำว่าเป็นข้าวมันไก่นะครับ ลองชิมดูอร่อยจริงๆ หรือใครเป็นสายท่องเที่ยวก็ไม่น้อยหน้านะครับ เพราะไม่ว่าจะมุมไหน location ไหน เปรียบไปด้วยศิลปะ สถาปัตยกรรมที่สวยงาม ทางเท้าสะดวก สะอาด สบาย พื้นที่สีเขียวมากมาย มาประเทศนี้คุ้มค่าแน่นอน ค่าตั๋วเครื่องบินก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญราคาตั๋วเครื่องบินก็มีโปรออกมาเสมอ และปกติราคาจะเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ค่าที่พักก็เริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ งบประมาณ หนึ่งหมื่น นี่เที่ยวได้ สามสี่ วันเลยทีเดียว ยิ่งช่วงนี้สิงคโปร์เปิดประเทศเต็มรูปแบบแล้ว เอกสารขั้นตอนการทำเข้าประเทศก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวยังน้อยอยู่ ใครที่เล็งไว้ก็รีบไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เยอะวุ่นวายนะครับ สาม ประเทศเวียดนาม เดินทางไปไม่ไกลจากไทย ค่าตั๋วราวๆ สามพัน บาท และใช้เวลาจากกรุงเทพไม่ถึง สอง ชั่วโมง ทุกคนที่ไปสัมผัสบรรยากาศของเวียดนาม เวียดนามทางตอนเหนือ มีหลายเมืองให้เที่ยวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซาปา เมืองเล็กๆในหุบเขา มีธรรมชาติโอบล้อมอุดมสมบูรณ์ ฮานอยเป็นเมืองที่มีเจดีย์เก่าแก่ที่สุดในเวียดนาม หรือจะชมความมหัศจรรย์ของเกาะหินปูน รูปร่างแปลกตา หรือถ้าใครชอบสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสก็ไม่พลาดกับเมืองโฮจิมินห์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางท่ามกลางเศรษฐกิจของเวียดนามเลยทีเดียว และมีอีกหลายเมืองที่น่าสนใจ เรียกได้ว่างบหมื่นหนึ่งเนี่ยก็สามารถเที่ยวเวียดนามอยู่ที่การจัดเงินหรือการจัดบริหารของตัวเองนะครับ สี่ บาหลี ประเทศอินโดนีเซีย ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของใครหลายๆคนนะครับ เพราะมีความสวยงามไม่ว่าจะเป็นนาขั้นบันได สถาปัตยกรรมรูปแบบ และไฮไลท์ทีเด็ดก็คือณวัดทานาล็อกอยู่ท่ามกลางทะเลชายหาดนะครับ และมีสถานที่ท่องเที่ยวสนใจอีกมากมายเลย ใครหลายๆคนอาจจะว่าบาหลีแพง เราแอบกระซิบบอกเลยว่าเห็นแบบนี้แล้วมีโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบินถูกๆมีเยอะนะครับ ค่าที่พักยิ่งถูกเลยนะครับ และดีด้วยงบหมื่นเดียวก็เที่ยวได้คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ ห้า ฮ่องกง และกิจกรรมในฮ่องกงนั้นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นนั่งกระเช้านอนปิงเพื่อไปไหว้พระใหญ่ หรือใครที่เป็นสายชิลก็สามารถไปชมความงามของอ่าววิกตอเรียนะครับ หนึ่งในห้าอ่าวที่สวยที่สุดในโลกนะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ เรียกได้ว่างบหมื่นเดียวก็สามารถเที่ยวได้อย่างสนุกแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าได้ท่องโลกได้สถานที่ใหม่ๆ ได้วัฒนธรรมใหม่ๆ อยากกินอาหารใหม่ๆในงบหมื่นหนึ่งคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ